สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม อ่าวันนี้พามาดูแปลงแล้วก็มีคำถามจากพี่ๆท่านหนึ่งถามมาว่าปลูกฝรั่งเนี่ยควรปลูกแบบไหนยกร่องร่องน้ำลงเข่งลงกระถางคำถามเนี้ยก็ มีคนถามมาเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยววันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจแล้วก็พี่ๆก็เอาไปตัดสินใจไปเลือกกันเองแล้วกันว่าจะปลูกแบบไหนเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วย คืออย่างนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า การที่เราจะปลูก ฝรั่งหรือไม้ผลแต่ละชนิดเนี่ย เราต้องคำนึงถึงว่าเราต้องการอะไร เราต้องการขายผลอย่างเดียว ขายแบบว่าให้ได้ผลผลิตเยอะที่สุดเราก็จัดระเบียบสวนเราให้เพื่อ ทำแปลงเพื่อ ให้ได้ต้นเยอะที่สุดแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะที่สุดไปเลยแต่บางคนก็ยังมีความต้องการว่าเฮ้ยมันต้องสวยด้วยนะมันต้องไว้สำหรับโชว์มันต้องไว้สำหรับใช้งานง่ายเพราะฉะนั้น มันไม่มีคำตอบตายตัวว่าเราควรจะปลูกแบบยกร่องน้ำ หรือควรจะปลูกใส่เข่งใส่วงบ่อแต่มันมีมันมีปัจจัยในการเลือกอยู่ตรงที่ว่า อ่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำร่องน้ำเนี่ย เพราะอะไรถึงต้องทำร่องน้ำเออ เราก็ต้องมามาเรียนรู้ก่อนว่าฝรั่งเนี่ยเขาต้องการสภาพแวดล้อมแบบไหน ซึ่งแล้วเราค่อยไปเลือกเองว่า เราจะปลูกหรือเราจะทำสวนฝรั่งตามที่เขาต้องการตามที่เราต้องการแบบไหนแต่เขาเรียกอะไรตามนิสัยใจคอของเขาเนาะ ฝรั่งเนี่ยนะความต้องการของฝรั่งคือไม่ชอบน้ำแฉะไม่ชอบน้ำท่วมขังแต่ชอบความชื้นแล้วก็ชอบแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มวัน ทีนี้มันมีรูปแบบสวนไหนบ้างแบบแบบไหนบ้างอะเนาะที่เราเห็นบ่อยๆก็คือยกร่องมีร่องน้ำ อันนี้อันหนึ่งแล้วเนาะสองก็คือปลูกแบบไร่ ทำเป็นเนินลูกฟูกไม่มีร่องน้ำแต่มีเขาเรียกอะไรมีลูกฟูกเพื่อระบายน้ำออก แล้วก็ปลูกแบบเรียบๆเลยกลางแปลงไปเลยเรียบๆเลยส่วนเรื่องระยะปลูกเนี่ยต้อมเดี๋ยวเดี๋ยวต้อมสรุปให้ฟัง อ่า มีแบบไหนอีกปลูกลงวงบ่อปลูกปลูกใส่ตะเข่ง ทีนี้มันมีอยู่ห้าหกแบบอะเนาะทีนี้เราก็มาดูความต้องการของเราว่าเอ๊ะเราเราปลูกเอาสวยงามเว้ยซึ่งเราสามารถเดินดูได้เราไม่ได้ปลูกเชิงพาณิชย์จ๋า แล้วก็บางท่านก็ยังชอบแบบว่า สวยงามด้วยแล้วก็ขายผลได้ด้วยเราก็เอาไปจัดองค์ประกอบของสวนเราตามตามตามสี่ห้าข้อที่ฝรั่งเขาต้องการก็คือไม่ชอบน้ำท่วมขัง ชอบความชื้น แล้วก็ชอบแสงแดดจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่สามข้อเนี้ย พี่ก็เอาไปแมทเอาเองเลยว่าจะปลูกแบบไหนจะยกร่องไหมยกร่องเพราะอะไรน้ำมันท่วมหรอ ถ้าน้ำท่วมก็ยกร่องเพื่อมีทางระบายน้ำ ถ้าท่วมขังนานหรือเป็นที่ต่ำมากๆก็ยกร่องไปหรือถ้ามีแค่น้ำผ่านมาไม่ได้ท่วมขังนานจะทำแบบเป็นเนินลูกฟูกเลย แล้วก็ให้น้ำระบายออกตรงกลางอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือปลูกแนวราบไปเลยเพราะว่าแปลงเราเป็นดินทรายไม่ได้ขังน้ำอยู่แล้ว ไม่ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ได้แฉะน้ำอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยกร่องคือมันอยู่ที่ความต้องการเรา กับความต้องการของพืชเอามาแมทกัน มันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าปลูกฝรั่งต้องยกร่องนะ ต้องมีต้องมีร่องน้ำ เอ่อแต่ถามว่าจำเป็น แต่ถามว่ายกร่องได้ไหมก็ยกได้ ถ้าพี่รับได้ตรงที่ว่าถ้ายกร่องเนี่ยมีข้อดีตรงไหน ยกร่องไม่ต้องมีระบบน้ำแต่เราต้องมีเรือรดน้ำเราจะรดน้ำยังไง อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องสิ่งที่ต้องคิดตามมา แค่นั้นเองฝรั่งไม่ได้มีตายตัวอะไรเลย ไม่ไม่ใช่แต่ฝรั่งนะพืชแทบทุกชนิด เรารู้จักนิสัยใจคอเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไรต้องการแดดจัดต้องการน้ำแต่ไม่ต้องการแฉะแค่นี้แล้วเราก็มาออกแบบตามความต้องการของเรา โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปก๊อปปี้สวนใครไม่ต้องไปทำแบบไหนมันมันไม่ได้มีสูตรตายตัวไม้ไม้ผลแทบทุกทุกชนิดเป็นแบบนี้หมด เพราะฉะนั้นมีพี่ๆหลายท่านถามว่าต้อง ใส่วงบ่อดีไหมวงบ่อมันก็มีข้อดีของมันถ้า ที่เรามันต่ำมากๆแล้วมันมีน้ำขังนานๆเราใส่วงบ่อปิดก้นไหม ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ถ้าปิดก็คือหมายความว่าที่นั้นมันขังน้ำนานก็ปิดก้นไว้เลยแต่เราก็ต้องมีระดับน้ำที่ระบายน้ำออกอะไรแบบนี้คือมันพลิกแพลงได้หมด มันพลิกแพลงได้หมดมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ โอ้ยส่วนนั้นเขาทำเป็นสิบไร่แล้วเขามีเรือรดน้ำมีเราต้องไปแห่ตามเขาไม่ใช่ เกษตรคือมันต้องปรับตาม ตามภูมิสังคมตามความต้องการของเราแล้วก็เรื่องระยะการปลูกอีกระยะการปลูกมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่า เราต้องการกว้างขนาดไหนเพื่อจะเข้าไปเลยทำเข้าไปทำงานได้ง่ายหรือเราต้องการชิดเลยแล้วเราเดินทำงานเอาเราเดินเก็บผลผลิตเอา อันนี้มันไม่ได้ตายตัวเลย บางแปลงเนี่ย ห้าสิบเซนยังเห็นมาแล้วนะ บางแปลงนี่ปลูกฝรั่งห้าคูณห้าก็มีนะ แล้วอย่างหงป้อสือเนี่ยนะมีแปลงหนึ่งต้องเห็นนะหกคูณหกเลยปลูกเป็นมะพร้าวเป็นมะม่วงเลยแล้วก็ปล่อยต้นใหญ่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการจัดการอันนี้เนาะเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวต้องเลยอยากอธิบายว่าพี่ๆมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นปลูกฝรั่งหรือทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่คือศึกษาก่อนว่าไม้ที่เราจะมาปลูกเนี่ยต้องการอะไรนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงแล้วก็เอามารวมกับความต้องการของเราแล้วเราก็จะออกแบบตามความต้องการของเราได้ว่าเออเราต้องการสวนสวยด้วยได้ผลผลิตด้วยพักผ่อนหย่อนใจได้อะไรแบบนี้มันก็จะตรงความต้องการมากกว่าแล้วทุกอย่างเนี่ยทำในกระดาษก่อน ทำในกระดาษก่อนจินตนาการให้เห็นภาพก่อน ไม่งั้นเราจะต้องมาแก้ไข แบบนี้ ข้างหลังเนี่ยเป็นเป็นสวนฝรั่งที่ที่แปดไร่แล้วปลูกฝรั่งสองพันต้นอ่ะคือแน่นไปหมด แน่นไปหมดเพราะว่า เออเขาเรียกว่าไง คนมาคนมาให้คำปรึกษาเขาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าปลูกเลยเยอะๆเดี๋ยวเราตอนกิ่งขายโดยที่ไม่ไม่นึกถึงบริบทของเจ้าของสวนว่า เอ๊ะเจ้าของสวนเขาจะต้องมานั่งตอนกิ่งขายไหมเจ้าของสวนเขามีธุรกิจอย่างอื่นเขาปลูกแค่อยากให้มันสวยมีผลผลิตแล้วสามารถเดินเที่ยวชมได้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องปลูกแบบแน่นอะไรขนาดนั้น ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่อันนี้คือข้อนี้เลยแต่สำหรับพี่ๆที่จะแบบเชิงพาณิชย์จ๋าจะปลูกแน่นเลยจะยังไงอันเนี้ยไปออกแบบกันได้เลยแต่ต้องขออย่างหนึ่งแนะนำอย่างหนึ่งคือออกแบบให้ให้จบในกระดาษก่อนแล้วพี่จะได้ไม่ต้องมาแก้ไขแบบนี้ เนาะที่ที่ต้องพยายามทำอยู่ที่ต้องพยายามทำคลิปอยู่ คือณตอนนี้ต้อมก็แค่อยากจะ ของต้อมอ่ะต้อมทำทุกแบบเลยต้อมมีทั้งลงวงบ่อเป็นสลิงขึ้นค้างขึ้นซุ้มทำเป็นโคกเป็นลูกฟูกมีอย่างเดียวที่ต้อมไม่ทำคืออ๋อเป็นร่องน้ำก็มีร่องน้ำแต่ร่องน้ำเล็กที่นครสวรรค์เนาะเพราะว่าที่นู่นอ่ะน้ำมันท่วมก็เลยเป็นร่องก็คือออกแบบตามสภาพ แวดล้อมของเราแค่นั้นเอง เนาะเพราะฉะนั้นการเกษตรไม่ได้มีอะไรตายตัวครับทำแล้วเราชอบแบบไหนแล้วมันได้ผลผลิตดีที่สุด แบบนั้นเลย เนี่ยเนาะวันนี้ก็มาบ่นให้ฟังเฉยๆเพราะว่ามีคำถามเยอะจริงๆว่า เฮ้ยปลูกยกร่องไหมปลูก ปลูกยกลูกฟูกไหมปลูกวงบ่อดีไหมปลูกในกระถางนี้ไหมทำได้หมดปลูกได้หมดอะถ้าเราต้องการแล้วก็จับความต้องการเรากับความต้องการต้นไม้มารวมกันแค่นั้นเอง โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปแล้วก็ต้อมตอนนี้ต้อมขอให้ add ไลน์เป็นไลน์ไลน์ Official เนาะไลน์ ไอ ดี มาคุยดีกว่าเพราะว่า บางบางครั้งอะต้อมลงอยู่ในแปลงนะมันรับโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในแปลงแล้วตอนนี้ทำหลายแปลงด้วยมันก็เลยแบบอยู่ในสวนอยู่ในแปลงไม่ได้สะดวกรับโทรศัพท์แต่ทุกๆครั้งที่ต้อมเห็นเบอร์ที่โทรมาหาต้อมต้อมจะโทรกลับหมดแต่อาจจะช้าบ้าง บางช่วงเนาะบางช่วงมีไปตรงนู้นไปตรงนี้กลับบ้านที่นครสวรรค์ลงแปลงหอฝรั่งเนี่ยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยงานพวกนี้ต้องทำเองทั้งหมดแล้วก็มีมีมีคนงานมีลูกน้องบ้างแต่ก็บางอย่างเราก็ต้องไปดูเนาะต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนะที่อยากแนะนำคืออยากให้ต้นไม้งามคือเจ้าของต้องเดินเข้าไปดูอย่าปล่อย คือต่อให้เราจะมีระบบน้ำอัตโนมัติอะไรก็แล้วแต่เดินเข้าเข้าเข้าไปหาเขาหน่อยครับ ว่าเออเป็นยังไงบ้างต้นไม้มันก็เหมือนคนแหละถ้าเราใส่ใจดูแลเขามากแค่ไหนผลผลิตที่เขาให้คืนกลับมานะนั่นแหละครับมันก็ตามความดูแลของเรานี่แหละ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไปด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ